สดนะครับ
ก็จะตำมะละกอเนาะวันนี้ ตำมะละกอนะคะ
ฟังนะครับ ได้ทราบได้เห็นนะครับ ทุกเช้าทุกเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับ วันที่
จะมาตำมะละกอเนาะ ตำมะละกอกินกับต้มหอยแล้วก็ต้มหน่อไม้นะคะ วันนี้จะทำกับข้าวตำมะละกอ เพราะว่าไปนาเมื่อวานนี้ <coughs> ไปนาก็
นะครับ ส่วนข้างบนจะไปหา
กลัวโควิด
ใช้สอยนะครับ ซื้อของนะครับ
ไปนาแล้วก็ไป
บ้านเต่างอยนะครับ เพิ่งจะมี
ซ่อมนาค่ะ เพราะว่า
บ้านเต่างอย
หอยมันกิน
นะครับ
ก็เลยไปซ่อม ซ่อมแล้วก็เก็บมากินกับตำมะละกอ ก็เลยจะตำมะละกอ ทำกับข้าวก่อนวันนี้ ทำตรงนี้นะ
ครับ อันนี้ก็คุณขวัญเอกชาแนลนะครับ พาทัวร์นะครับ สาธุ
นะคะ มาสับมะละกออยู่ตรงนี้ ตำมะละกอกินกับต้มหอย ต้มหน่อไม้ ไปดูนาเมื่อวานนี้ โอ้ย หอยสาลี่เต็มไปหมด อะไรกิน หอยคันนั่นน่ะ เออ ตากแดดทีไร โอ้ย เป็นไอ เดี๋ยวจะได้ไปฉีดยาอยู่ ตากแดดทีไรเป็นทุกครั้ง
มาต่อยชาแนลมา มาดูกับข้าวคุณจิมมี่เลือกดี สวัสดีครับ มาต่อยกันนะ
นั่นไงขนมปัง แม่ แม่ แกะขนมปังให้พ่อ
เดี๋ยวก็หายบ่อยนะ หายบ่อยเหมือนกับผมเลย ผมก็หายบ่อย หน้าบวมอยู่
โอ้โห กินกาแฟอะไรทีเดียวหมดแก้ว
ไปซื้อมุ้ง
สวัสดีค่ะ จิม ลูกค้า
หวานเนาะ
เงินตัวเองอะไม่รู้กี่พันไม่ยอมใช้นะ เดี๋ยวเคยเห็นไหม ธรรมดาน่ะเด็กน้อยน่ะเขาจะใช้เงินตัวเองนะ แต่มันไม่ยอมใช้เงินมันเลย
ถูกต้องแล้วล่ะ <laughs> ถูกต้องแล้วล่ะ ให้เก็บนะลูก
เงินตัวเองละ 4,000 5,000
ตำแต่เช้า
ตำแต่เช้า ฉันมีต้มหอยแล้วก็ต้มหน่อไม้ ฉันไปเอามาเมื่อวานนี้ ก็เลยตำแต่เช้า เมื่อวานนี้รำกี่คน
วันนี้รำกี่โมง เย็น
ได้ค่อยได้ไหม
ถ้ามีผมลำน่ะแม่เขาไปลำโลด
เหรอ จ้ะ เจ้าจะลำอยู่บ่วันนี้ ลำอยู่บ่
ถ้ามีผม ผมก็ลำแหละ
นั่นแหล้ว ลำไหมวันนี้น่ะ
ลำ
ตอนใด
6 โมงเย็น
จ้า หมู่บ้านนี่เห็นเพิ่นแวบๆ อยู่
ไป
เห็นเจ้า ข่อยมาแต่นา ข่อยมา
แวบอยู่
แวบๆ อยู่หั่นล่ะ
แวบไปไสนะ มีแต่ไปกับลุง
เจ้าบ่ได้ฟ้อนบ่มื้อวานนี่ ก็เดี๋ยวว่าเจ้าน่ะฟ้อน
ฟ้อนอยู่ไส
อยู่นี่
บ่ได้
โอ้ย ข่อยส่องเบิ่งอยู่ใด
ฟ้อนนี่หยัง บ่แม่นงานผม
บ่ งานผู้ใดเนาะ
งานน้องเบน
งานน้องเบน
ครบ 30,000
โอ้ บ่ได้ซอยเพิ่นแล้ว หน่อไม้นี้อ่อนอ่อน หน่อไม้ฮวก เขาเรียกหน่อไม้ฮวก ต้มแล้วก็หวานด้วย
บ่เอา
หืม
บ่เอา
อย่าแล้ว ข่อยสิให้เจ้ากินนี่น่ะ
บ่ จะกินหน่อไม้ไร่
โอ้ย มีหน่อไม้ภูก็อยากกินหน่อไม้ไร่
นี่ ผมกินแต่หน่อไม้ไร่อย่างเดียว
เจ้าบ่อยากบ่
บ่
มันละไกลแท้หน่อไม้ฮวกน่ะ
บ่
ขึ้นภูเหล็กไฟ หลังภูเหล็กไฟอีก
นางดินบ่
นางดินนั่นแหละ หวานคืออีหยังนี่ อ่อนพร้อม แต่ขี้คร้านปีน หน่อไม้ไร่มันใกล้ อ่ะ พอแล้ว ส่ำนี่ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกชายค่อยดีดีออกกำลัง